ฟากบ้านนา
ร่อนเร่
จรไป เมื่อนกไพรไร้พงพนา ไม่ได้จับใจอวยไป
กับปลาไม่ได้ทำนา
แต่จะเป็นเพียตั้งเก แรกแรกก็กลัวลายลายก็เมาไม้ทั้งโอละเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไป
เปล
แต่เรือน้อยในเรือ
ตั้งเก ที่แม่ทะเลกล่อม
โนนบ้านแรง
แ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  แม่โมโหใครมา หรือเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง
ลูกขอปูขอปลา มาเถิดนา เป็นค่าแรง
เลประพงไม่เป็น เหมือนคนใจเย็น ที่คอยถือแย่
คนจนก็ทมไม่เป็น แต่ใจไม่เข็น ทำงานเข้มแข็ง
อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่เรือจะแต่ง
ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉา
เวลาคลื่นแรง เร็ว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 
เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
เร็ว เขาประโมใครมา หรือเป็นตำราให้ลูกแข็งแกร่ง
ลูกขอปูขอปลา มาเพื่อชา ขอเป็นค่าแรง
เลมาหงไม่เป็น เหมือนคนใจเย็น ที่คอยยื้อแย่
คนจนก็ทมไม่เป็น แต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง
มีเรือสักลำจะพาคนงามที่เธอจะแต่ง
ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉา
เวลาขึ้นแรง ขอบคุณค่ะ เสียงขอเสียงประมือด้วยค่ะ
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
จบไปแล้ว9เพลง
ปวดมือ
ร้องตั้งนานไม่มีนะ
นะฮะเราจบไปแล้วทั้งหมด9เพลงนะฮะ
นี้นะฮะคลิปนี้นะฮะ FC ดู
ยาวๆ FC ก็ดูคลิปให้น้องโอ้ยาวๆด้วยนะฮะ
โอ้ FC ทุกท่านนะ FC
โอ้นะฮะบรรยากาศความม่วนซื่นโฮเซลนะครับ นะในขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นนะอะไรนะไฟวิบวับวิบวับนะครับ อยู่หลังบ้านของนะลุงจิมนั่นเองนะทุกคนดูนะครับ ไฟวิบวับวิบวับวิบวับ
ผมด้วย
มันเอง นะฮะสวยงามมากเลยนะฮะไฟขนาดมีแค่เส้นเดียวนะเนี่ยนะถ้ามีหลายเส้นจะงามขนาดไหนเนี่ย
โอ้แค่ใครร้องเพลงสักเพลงหนึ่ง
เสียงร้องดังจังวะ
ขอบคุณทุกไลน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่นะฮะทุกคนดูนะฮะ โอ้ลมหนาวพัดมานะวอยวอยโบกสะบัดด้วยเนาะนะครับ
ฟาดใช่ไหมสายฟาดเตรียมพร้อมยังครับ
โอ้งามมาก สวยสวยสวย
ครับเดี๋ยวไปกำลัง
ไฟกำลังมา
ไฟกำลังจะมารอสายฟาดนะคะ
ยังไม่พร้อม
เดี๋ยวเรา
ตอน
ยังไม่
จะไป
นี้ยัง
พร้อมยังไม่พร้อม
นะเดี๋ยวเราจะมีการฟาดนะ
ตอนนี้เราจะมีการฟาด
เอาแค่พอไหวนะทุกคนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะฟาดนะฮะ
ใครจะไหวก็ไหวใครไม่ไหวก็ไม่ต้องฟาด
ฟาดข้าว
เราจะไป
เด้อ
<laughs> นะเราจะช่วยกันฟาดข้าวหรือนวดข้าวนั่นเองเนาะนะครับ
ฟาดแล้วตอนนี้ ฟาดข้าวไง
ลุงจะรอแล้วนะคะว่าฟาดข้าว
เปิดเข้าไปเลย
นะตอนนี้กำลังเตรียมไฟอยู่นะฮะยังไม่ได้ฟาดตอนนี้นะ
ลุงไปแล้วลุงไปแล้ว
โอ้น้ำมาแล้วครับเติมแล้ว
ขอบคุณทุกไลค์นะครับนะมองเห็นนะทุ่งรวงทองนะฮะในกลางคืนมืดนะฮะ <laughs> งดงามนะข้าวงามมาก
ลุงเตรียมไฟแล้วตรงนู้นแล้วนะ
ตอนนี้นะฮะลานฟาดนะกำลังเตรียมไฟ
เพราะว่าเตรียมไฟอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราไปฟาดข้าว FC
ขอบคุณทุกไลค์นะครับ นะขณะนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนาะนะ
สวัสดีค่ะคุณวรินทร์นะคะคุณ
19:09 เนาะนะเวลาตอนนี้นะครับผม
เอ็มนะคะ ขอบคุณนะคุณต้องพูดนะคะคุณ
ชิวชิว
นะขอบคุณแม่เบนด้วยนะคะพี่เบนเนาะ พี่เบนพี่กองฝันพี่อ่อนจันทร์
ลุงเอาแล้ว
เอ้า
สวัสดีค่ะ
ทุกคนส่งหัวใจให้คุณลุงคุณป้าหน่อยรัวๆนะฮะคุณลุงคุณป้ากลับแล้วนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
รัวๆหัวใจหน่อยลุงป้ากลับแล้ว
ลุงป้ากลับแล้วนะคะ นี่ค่ะ
รัวๆหัวใจรัว
ปลอดภัยค่ะ
กดพี่เมียกดพี่เมีย
ๆกดไม่ได้ยะอ่ะถือไป
จ้า จ้า
แจกก่อน
เดี๋ยว
<laughs> ขอหัวใจรัวๆนะครับให้คุณลุงคุณป้านะฮะ
จะย้ายดนตรีไปฟาดตรงนั้นให้คุณลุง